สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA FORTUNER สามจุดศูนย์ TRD นะครับ ขับ สี่ ครับ โฟร์ wheel คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจัดโอนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงได้เลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สามพัน ซีซีครับ เกียร์ออโต้ขับ สี่ นะครับ โฟร์ wheel เป็นรุ่นพิเศษ TRD นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับรถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม สีขาวสวยงามรอบคันครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันครับผม เครื่องนิ่งๆนะครับ ไม่ไอไม่พ่นครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอมีกล้องถอยพร้อมนะครับ เบาะคนนั่งแถวสองก็สะอาดเรียบร้อยครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกสภาพสวยเลยครับ เบาะ มีแอร์แถวสามนะครับ ซอกเดิมทุกจุดครับ หน้าเดิมหลังเดิม คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกครับ กรุงเทพสนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า ครับ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำน้ำ